สวัสดีครับก็จะแรกของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็จะ จบเจ้าช็อกโกแลตนะฮะ M-Vave Choccolate Plus กับ TANK-G นะในคลิปเดียวเลยจบในคลิปเดียวเลย สรุปสั้นๆว่ามีอะไรบ้างวันนี้ต้องมา list รายการเลยว่างั้นเถอะก็ เยอะอยู่นะสำหรับ TANK-G นี้ผมเขียนไว้ ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะที่เจอนะ อันอื่นถ้าใครเจออันอื่นก็ว่ากันไปแล้วกัน <laughs> อันนี้เจอประมาณนี้รู้ว่ามัน control อะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวโปรแกรมนะฮะในคอมพิวเตอร์เป็นตัว control นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขียนมือถือต้องมาแคปหน้าจอมือถืออีก เดี๋ยวแคปหน้าจอคอมไปแทนอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันที่เครื่องที่จอและเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าในโปรแกรมแต่ละตัวเขามีอะไรมาให้บ้างนะฮะที่เราจะใช้งานมาได้ปะ โอเคนะเราก็ดูที่หน้าจอด้วยก็คือใช้โปรแกรมตัว Foot Control Plus นะฮะของเขา ตัวนี้ ถ้าบอกว่าเราเริ่มต้นจากโหมด selection นะ โหมดโปรแกรม Change A ก็คือมันจะ เรียงปกติเหมือนเราอยู่ preset ตัวนี้คือเป็น preset ที่1เนาะถ้าเรากดมันก็คือตรงนี้มัน auto ให้เราเลยอัตโนมัติ อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะ2เครื่องนี้ กด A มันก็จะเริ่มที่แบงค์ A กด B ก็เริ่มที่ B มันเหมือนกัน กด C ก็จะเป็น C กด D ก็จะเป็น D นะ เหมือนตัวนี้ จะทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน เพราะมันเหมือนกันนะประมาณนั้น ถ้าเรากดเลื่อนไปแบงค์อื่น มันก็เริ่มต้นเหมือนกันนี่แหละ foot switch จะเหมือนกับตัวนี้เลย <laughs> เหมือนกันเองนะโอเค จากนั้นเราไปโปรแกรม Change B โปรแกรม Change B นี้จะ ทำหน้าที่ปิดเปิด 4 ชุดนะฮะ คือ ตัว Reverb Delay Modulate แล้วก็ Amp นะฮะกดตัว 1 ปิด ปิดเปิด ปิดเปิด Reverb นั่นเอง ถ้าเราจะใช้ อันนี้ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้เข้าโหมดไลฟ์นะ เป็นโหมด Preset ธรรมดาเลย นี่ก็เปิดปิดได้ ตัวนี้ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเปิดปิด Delay นะเป็น B อันนี้คือ auto ที่เขาทำไว้ให้แล้วนะ เราแค่เอา ไปเลือกโหมดนี้เอาไว้แค่นั้นเองนะ โหมดโปรแกรม Change B C ก็เหมือนกันนี่เปลี่ยนปิดเปิดปิด Modulate นะฮะ จากนั้นก็สุดท้ายก็จะเป็นเปิดปิด amp มันก็ยังเหลือ cab กับพวก noise gate แล้วก็ ตัว Volume Master ที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้นะตัวนี้มีอยู่แค่นี้ 2 อย่างนะ เดี๋ยวเราไปที่ ตัว Custom Mode นี่มันจะไปเกี่ยวเนื่องกันกับการที่เรา มันต้องตรงกับตัวนี้นะ ตัวค่ามันอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนแปลง ก็ต้องไปหาค่าเอากันเอาเอง เพราะตัวนี้มันไปไม่ถึง 127 นะฮะ เพราะว่า CC 127 อะไรเงี้ย มันมีถึง CC อะไรก็ไม่รู้ผมจดเอาไว้ มันรู้สึกว่าจะมี CC 20 ไปถึง 27 หรือ 28 เนี่ยประมาณนั้นอ่ะ บางตัวก็ไม่มีที่จดไว้แบบนี้ จดเอาไว้ แล้วก็ มีศูนย์แล้วพวกนี้จะเปิดปิด reverb delay modulate อะไรประมาณนั้นนะหรือเราสามารถเซตได้อิสระก็ได้นะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยในโหมด โปรแกรม Change B มันมีให้อยู่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวไปกันที่ ตรงไหนอ่ะ ที่เป็น auto ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ Manufacturer Control นะ ตัวนี้ Manufacturer Control มันจะแยกชุดเป็น 2 อันนะฮะตัวนี้ ก็จะทำหน้าที่เลื่อนแบงค์ว่าง่ายเลื่อนแบงค์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ A B เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ส่วนตัวนี้จะ เนี่ยลืมแล้วอ่ะมันมีตัว D D จะเป็นตัว tuner เนี่ยกดจะเข้า tuner ตัวนี้สำหรับตัว Manufacturer Control นะของ TANK-G ฮะเปิดปิดมันก็จะกลับมาที่เดิม ตรงนี้เป็นอะไรลืมตัวนี้เข้าหมวด light เข้า L นะ L กับ P ตัว C นี่คือ auto เราไม่ได้ตั้งอะไรนะ มันมีให้เราให้เองอัตโนมัติ จริงๆผมว่ามันครบแล้วล่ะ แต่เราจะทำอิสระได้แล้วแต่เราอ่ะตัวนี้ B จะเป็นเลื่อน แบงค์เลื่อนแบงค์ขึ้น B เลื่อนแบงค์ขึ้น ส่วน A จะเลื่อนแบงค์ลง 8 7 6 5 4 3 นี่แหละนี่ เราก็เอามา control ได้ ผมว่าตัวนี้โอเคนะ แล้วแต่ว่าอย่างว่านะเรากดปุ่มเดียวให้มันเป็น tuner ได้ แบบนั้นนี้ กลับมาเป็น P ตัวนี้อยากเป็น Light ก็แล้วแต่ Light ก็ได้เปิดปิด Modulate Amp อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ผมว่า work นะ เพราะว่าเวลาใช้งานจริง เราสามารถที่จะ เลือกแล้วเอาไปใช้งานจริงได้ดีนะ ตัวนี้ อ่ะจากนั้นเรามาที่ Advanced Custom Advanced Custom 2 ที่ผมเคยทำไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะถ้า foot switch 1ตอนนี้เรา add เข้าไปเป็น012ฮะ012 ตัวนี้ ถ้าเราเอาไว้ปิดเปิด มันจะเอาไว้ปิดเปิดพวกนี้ มันก็จะคล้ายๆกันกับพวกโปรแกรม Change B นะฮะ แต่ตัวนี้เราสามารถปิดได้ทั้งกลุ่มได้หลายตัวนั่นเอง ปิดได้หลายตัว เห็นไหมในหน้าจอผมเขียนอะไรไว้บ้าง 00 แล้วก็ 1 1 1 2 นะฮะ ที่จบด้วย 127 นะ จริงๆแล้ว ไม่ต้องใส่ 127 ก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะ ไม่ใส่ 127ใส่เป็น 0 ดูซิว่าจะได้ไหม เป็น0ดูนะ ได้เหมือนกันไม่มีผลอะไรตัวนี้ไม่มีผลนะแต่ถ้าบอกว่าเราไป control ตัว ของคอมพิวเตอร์ที่เป็น plug-in อ่ะต้องกำหนดให้มันว่า ถึง127เพราะว่าเขา range มันต้องครบพอดีว่าเอ้ยเราจะสั่งงานตัวนี้ Data ที่0ถึง127เลย ทั้งหมด จะเป็นปุ่มนี้ปุ่มเดียวประมาณนั้นตัวเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้เป็น0เลย ไม่ต้องใส่127ก็ได้ ก็เอาไว้ปิดเปิดพวก ด้านบนนะฮะนี่พวก delay พวก reverb พวกอะไรต่างๆแต่ต้องบอกว่ามันปิด IR ไม่ได้นะมันปิดแค่ reverb delay modulate แล้วก็ amp เหมือนกันนั่นแหละอันนี้ เดี๋ยวนี้ผมมี1 2 3อ่ะใส่อีกอันนึง ก็จะได้เปิดปิดพร้อมกันได้ เลือกเป็น CC นะฮะ Data 3แบบนี้ก็ปุ่ม A นี้สามารถเปิดปิดทั้งหมดพร้อมกันเดี๋ยวเราผมลองเปิดก่อนเดี๋ยวผมเปิดให้มันเหมือนกันหมดก่อน ไม่มีอันไหนที่เปิดเหมือนกันหมดอยู่นะ <laughs> เพราะวันนี้มันเป็น preset เดี๋ยวอาจจะเปิดทุกอันพร้อมกันหมด แบบนี้ เปิดอยู่แล้วกดปุ่ม A มันจะปิดทั้งหมดเลยเห็นไหม สั่งให้มันปิดทั้งเปิดปิดหมดทั้งแถบก็ได้ วิธีการคือแบบนี้ก็ เราเอามา control ตัวนี้ได้นะก็คือ อย่างที่ผมเขียนไว้นะ0คือ reverb 1คือ delay 2คือ modulate 3คือ amp ที่เขียนไว้แบบนี้ ส่วนหน้านี้ที่เราตั้งเนี่ยมันแทบจะมีอยู่ในของตัว manufacturer กับ โปรแกรมชั้น A และชั้น B ทั้งหมดแล้วล่ะนะมันมีเกือบหมดแล้วล่ะแต่ถ้าเราจะมาเซตเองก็ได้นะฮะตัว Advanced Custom Mode 2เนี่ยจะเอาไว้ทำพวก สวิตช์ปิดเปิดด้านบนซะมากกว่าตัวนี้มันต้องเปิด ตัว A bank กับ B bank นะที่เราจะใช้ไปก็ได้ <laughs> Advanced Mode 1นะฮะ ตัวนี้ที่ทำไว้คือ 0 ไม่มีนะฮะ0มันก็จะเป็นของ Reverb พวกอะไรนั่นแหละเราไม่ใช้เราจะใช้ตัวนี้แทน 20มันต้องมีอันหนึ่งผมก็ลืมแล้วเนี่ย เป็น0หรือเปล่า ลองก่อน ได้ละ โอเค อันนึงเป็น0นะ20 127แล้วก็20กับ0ฮะมันตรงนี้จะเป็น ลดแบงค์เห็นไหม ลดแบงค์ ต้องกดซ้ำ นี่ที่สามารถทำได้ ลดแบงค์ไปเรื่อยๆฮะ จากนั้นถ้าเราเป็นอันนี้ผมจะบอกแค่คำสั่งนะใครจะเป็นไอเดียทำก็แล้วแต่ จากนั้นเราเปลี่ยนเป็น20อันนี้คือ20กับ24นะ20กับ24อันเดียวกันถ้าผมเป็น24ก็เหมือนกันนะ นี่24ก็ต้องเปลี่ยนทั้งคู่ เอาไว้เพิ่มลดแบงค์สำหรับ Channel โหมด ปุ่ม A ปุ่ม A ถ้าเป็น24เหมือนกัน แต่มันต้องกด2จังหวะเดี๋ยวผม น่าจะต้องเป็น0เลยมั้งผมใส่0ดูดิ มันจะได้ไม่ต้องรอจังหวะให้มันเป็นสติ๊กคลิกเดียวเลย อ๋อไม่ได้เป็น0ไม่ได้ ต้องเป็น127ละถูกละอันนี้127ถึงจะลดนะ เดี๋ยวลองอีกอันนึงดีกว่า ถ้าอันนี้เป็น0ล่ะ แล้วอันนี้เป็น127มันแก้ได้นะมันเป็นโปรแกรมเมเบิลอย่างเงี้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ต่างกัน ก็ลดอยู่ดี ตัวนี้คือ20กับ24นะฮะที่ เป็นลดแบงค์ ก็คือลด เลขลงนะถ้าเราอยากต้องการที่จะใช้ปุ่ม A แล้วก็จากนั้น ถ้าเราบอกเซตแบบนี้ สวิตช์ B B เราจะใช้ เป็น เพิ่ม นะ จริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเหยียบคู่มันเหยียบเป็นคู่เนาะอย่างนี้เราสามารถที่จะ เอา A B ไว้ใช้ได้ Data 1 ตัวนี้จะเป็น ถ้าเพิ่มก็จะเป็น21กับ25เนาะผมใช้25ก็ได้ คือตัวเลขตรงนี้นะ ใช้127นี่กับตรงนี้เลยก็ได้ตัวนึงต้องเป็น0สลับกันไงก็ได้ นี้ เลือก CC ตัวนี้25เพื่อจะเพิ่ม พุทสวิตช์ B นะอันนี้จะเป็นเพิ่ม เห็นไหม เพิ่ม อันนี้เป็นลด อันนี้เป็นเพิ่ม โอเคจากนั้น มีอะไรอีกเราเป็น เขียนไว้ผมก็อ่านตัวเองไม่ออก มี 23 กับ 24 นี่เป็น tuner มีจน tuner เราสามารถเอา footswitch ตัว C ก็ได้อะผมทำตัว C นะ เป็น tuner เอาไว้ เลือก CC เหมือนกัน ตัวนี้ค่าคือ 23 กับ 27 นะ Data 23 กับ 27 อันนี้เท่าที่ลองแล้วนะ นี่ลองกดมาทุกตัวเลย ตั้งแต่0ถึง0ถึง127 เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่เป็น 23 ตัวนี้จะเอาไว้ เป็น tuner นะ เห็นไหม เป็น tuner แล้ว แล้วก็กลับมาเป็น P จะเป็นสวิตช์จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ C อีกตัวสุดท้าย เป็น D แต่ว่ามันมี channel ที่เอาไว้ปิดเปิดบลูทูธถ้าเราปิดเปิดบลูทูธมันจะหลุด <laughs> ออกจากกันเพราะตอนนี้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่ ถ้าคือใครอยากลองก็22นะ22ก็เปลี่ยนจาก23เป็น22แค่นั้นเองนะถ้าใครอยากลอง ก็มันจะเปิดปิดบลูทูธเดี๋ยวก็จะบอกว่าปิดบลูทูธทำไม <laughs> มันก็จะ control ไม่ได้นั่นเองโอเค ต่อไปที่26เลย26เป็นเปลี่ยนเป็นโหมด L นะฮะ26 26เนี่ยง่ายๆแบบนี้ไม่ยากอะไรนะฮะอันนึงเป็น127อันนึงเป็น0ก็คือ บอกมันว่างั้นเถอะใช้ทั้งหมดนะ0ถึง127 26โอเคตัวนี้อันสุดท้ายนะ โหมด L นะฮะเปลี่ยนเป็นโหมด Light นั่นเองนี่ มันมี Light แล้วก็ P ตัวนี้ Light เราก็จะมาไล่ปิด หรือเปิด ตัวแอมได้อันนี้ในกรณีที่เราจะใช้งาน กดอีกทีก็จะกลับมาเป็น preset เหมือนเดิมนะ มีประมาณนี้นะเลขที่เราใช้คือ20 24เหมือนกันนะเอาไว้ลดแบงค์25กับ21เป็นการเพิ่มแบงค์นะฮะ23กับ27นะมี23กับ27จะเป็น tuner แล้วก็ ย้อนกลับไปเป็น P มี tuner ย้อนกลับเป็น P ที่ผมทำไว้ที่ C นะอันนี้คืออยู่ A A จะเป็นลดแบงค์ B จะเป็นเพิ่มแบงค์ที่ผมบอกตัวเลขไปนะฮะแล้วก็ ตัว tuner 23ก็จะเป็น23กับ27ตรงนี้เป็น tuner แล้วกลับไป P ตัวนี้ตัวสุดท้ายตัว D ก็คือ26นะฮะก็คือค่า Data 26จะเปลี่ยนเป็นโหมด Light โหมด L ลองกดดู อันหนึ่ง ลด ลด อัน B เพิ่ม เพิ่มไปเรื่อยๆจะต้องกด2จังหวะนิดหนึ่งมันเป็นแบบนี้จากนั้นตัวนี้เป็น Tuner กลับมาเป็น P Tuner กลับมาเป็น P ตัวนี้ D เป็นโหมด Light โหมด L โหมด L กลับมาเป็น P โอเคสำหรับ TANK-G ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะสำหรับการใช้งานตัวอื่นก็ มี Custom Mode ตัวนี้ที่อย่างที่บอกนะตัวเลขมันเป็นของที่เราเลือกเอาว่างั้นเถอะถ้ามีตัวไหนที่มันใช้ได้ มีตัวไหน CC1 มันก็ใช้ได้กดได้เลย CC1 มีไหม CC1 เดี๋ยวลองกดดูนะ CC1A เห็นไหมเปิดปิดอันนี้ได้ มันก็เป็นMIDI CC1 มันก็สามารถ control ได้เลยแต่ว่ามันเปลี่ยนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าชื่อเขากำหนดไว้ว่า CC1 ถ้าเป็นCC2 เป็น Modulate อะไรทั้งอย่างเนี้ยลองไปกดดูแล้วกัน เปลี่ยนปั๊บมันก็จะสามารถกดเปลี่ยนได้เลยแต่อันนี้มันเป็นเหมือนรายละเอียดอะไรเนี้ย Channel Volume อะไรเงี้ยมันไม่มีนะฮะเพราะว่าของ TANK-G เนี่ยมันมีแค่0 1 2 3 แค่นั้นนะฮะสำหรับ CC นะ0 1 2 3 แล้วจากนั้นก็จะเป็น 20 21 22 23 24 25 26 27 มันจะมีแค่นี้อันอื่นไม่มีแล้ว ฮะของ TANK-G นะอันนี้เขาทำไว้รองรับพวก อื่นๆที่ เป็นเหมือนกับเอฟเฟกตัวอื่นๆนะรุ่นอื่นๆที่สามารถที่จะ control ได้อันนี้เขาทำไว้รองรับเลยมีเยอะมากนะฮะก็ไปลองเล่นกันดูถ้าเราผมเลือกเป็น20 กว่าเนี่ยมันก็จะเป็นของ TANK-G ที่มันตรง ผม20นะมีไหม20 20เป็น undefined เนี่ยมันไม่มีชื่อนะ เห็นไหม กดมันก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหม อันนี้คือของ20ของเราคือเป็น ลด Data ใช้ได้เหมือนกันถ้าเราอยู่ในโหมด Custom แต่ต้องรู้ว่าอันนี้คืออะไรให้มันตรงกันกับค่าของ TANK-G นั่นเอง ไอโหมดของ TANK-G CC พวกนี้เขาทำเอาไว้แล้วนะฮะทำไว้กำหนดไว้แล้วว่า CC Data ที่ 20 ทำหน้าที่ลดแบงค์ CC Data ที่ 21 กับ 25 ทำหน้าที่เพิ่มแบงค์ทำหน้า CC Data 23 27 เป็น Tuner แล้วก็กลับเป็น P ได้CC Data 22 ปิดเปิดบลูทูธอย่างนี้ CC Data 26 เปลี่ยนเป็นโหมด L อย่างนี้เขากำหนดมาแล้วเราก็สามารถไปใช้ Custom Mode Key Setting ได้ มันก็จะได้แค่ 4 ปุ่มเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้น แล้วแต่เลยมันก็จะคล้ายๆกันเพราะเนื่องจากตัวนี้มันครอบคลุมทั้งหมดอยู่แล้วในเรื่องของโหมดพวกนี้อ่ะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ใช้ TANK-G ด้วยแล้วก็ร่วมกันกับช็อกโกแลตนะฮะตัวนี้จริงๆแล้วถ้าบอกว่า น้องบอกว่าหลายคนบอกว่ามันปรับแล้วมันหน่วง ผมมองว่าถ้ามันหน่วงเนี่ยก็ ตัวนี้แทบไม่หน่วงนะเพราะว่ามันแบบว่า เปิดแล้วปิดเลยเปิดติดเลยนะถ้ามันหน่วงก็เอาสายมาต่อแค่นั้นเอง <laughs> เพราะว่ามันเป็น hose ได้เอา hose สายของตัว เนี้ยมันจะเร็วขึ้นอีกนิดนึงว่างั้นเถอะแต่ตัวนี้ผมว่าผมใช้มันก็ไม่ช้านะเร็วอยู่ นี่ ประมาณนั้นไม่หน่วง ถ้าเราจะกระโดดข้าม ผมไม่ได้บอกวิธีกระโดดข้ามนี่หว่าใช่ไหม หรือว่าทำไปแล้ว จำไม่ได้ กระโดดข้ามแบงค์เหรอ เอ๊ะทำไปยังฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้น่าจะยาวเลย20 กว่านาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครต้องการหรือว่าใครยังไม่ทราบวิธีกระโดดข้ามแบงก์ก็ ถามมาอีกทีแล้วกันนะฮะว่าจะ เอาไปไว้ ที่ตรงนู้นตรงนี้อะไรกันแล้วแต่เนาะ กดทีเดียวข้ามไปนู่นไปนี่อะไรประมาณนั้นก็ยังไม่ผมยังไม่เคยทำหรือเปล่าวะตัวนี้ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอสวัสดีครับ